ก็ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคนไทยทุกคน ขอบคุณกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนการหรือหรือเจ้าหน้าที่ทุกอย่างที่ช่วยให้แก้ปัญหาของเรานี่เป็นไปตามขั้นตอนของเรานะครับ อย่างไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้
ขอให้พี่น้องประชาชนได้ได้เชื่อมั่นในระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ อย่าได้ไปฟัง ข่าวลวง fake news หรือข่าวอะไรต่างๆที่จะทำให้ท่านมีความกังวล
ก่อนที่พวกเราจะออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย ต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ยพวกเราก็ทำใจไว้แล้วว่า เราอาจจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
หรือยังยังไม่จบล่ะนะว่าง่ายงานไม่จบเพราะอะไรยังมีชั้นอุทธรณ์ แล้วก็ชั้นฎีกาอีก นะครับในคดีนี้ ตามหลักที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะการล้มรัฐบาลเนี่ย ถ้าล้มและประสบความสำเร็จไม่เป็นกบฏ นะครับแต่ถ้าล้มไม่สำเร็จเป็นกบฏแน่นอน นะครับแต่คราวนี้คดีนี้แตกต่างจากคดีอื่นๆฮะ เพราะว่ามีคำพิพากษาจำคุกแกนนำทั้งหมดโดยไม่มีการรอลงอาญาเลย คนที่เป็นรัฐมนตรีก็พ้นจากตำแหน่ง คน นะครับที่เป็นสสนะครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งตำแหน่งคนเหล่านี้จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือไม่แน่นอนฮะคนเหล่านี้จงรักภักดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเพราะว่าวันนี้มีคำพิพากษา ของศาลอาญา เกี่ยวกับกลุ่มกปปส.นะครับที่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหากบฏ นะครับซ่องสุม นะซึ่งปรากฏว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาแกนนำก็มีการเคลื่อนไหวและมีคำพิพากษาออกมาค่อนข้างจะชัดเจน
คลังสินค้าค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ สิบเก้า กิโลนะคะทำการตรวจสอบขั้นตอนทางศุลกากรนะคะที่สนามบินตรวจสอบเอกสารต่างๆนะคะจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและองค์การเภสัชกรรมในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นค่ะวัคซีนก็จะถูกย้ายบรรจุลงกล่องพิเศษซึ่งเรียกว่า Billions Box ของบริษัท ดี เค เอส เอช ประเทศไทยจำกัดที่ใช้เทคโนโลยีพิเศษในการควบคุมอุณหภูมิของสินค้า อุณหภูมิที่ควบคุมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งเหมาะกับการบรรจุแล้วก็ขนส่งยาเย็น ก่อนที่จะมีการนำขึ้นรถขนส่งนะคะ เพื่อเดินทางไปเก็บรักษาไว้ที่คลังสินค้าของบริษัทย่านบางนาตราด ห่างจากจุดนี้ประมาณ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นวัน อีกวันหนึ่งเป็นวันประวัติศาสตร์ของพวกเรา ก็คือการในการร่วมกัน ได้รับวัคซีนล็อตแรกนะครับ ซึ่ง ทางรัฐบาลได้มีการบริหาร เรื่องการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาผลกระทบอะไรอยู่บ้าง แต่รัฐบาลก็พยายามยิ่งยวดในการที่จะทำให้วัคซีนนั้นได้มาตามกำหนด และข้อสำคัญก็คือวันนี้วัคซีนเป็นความต้องการของคนทั้งโลกนะครับของหลายประเทศด้วยกัน นั้นก็แน่นอนครับมันก็มีหลายๆอย่างที่มีปัญหาอยู่บ้างแต่ผมก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เพียงเล็กน้อย นะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่เข้ามาในรอบแรกและก็รอบต่อๆไปก็ได้รับความยืนยันว่า ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเป็นที่มัน คาดการไม่ได้ ก็ต้องเข้ามาตามระยะเวลาที่เราได้แจ้งไปแล้วนะครับผมได้รับคำยืนยันจากทั้งทาง สถานทูตจีนทางท่านอุปทูตนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขมาแล้ว ผมกราบเรียนว่าวัคซีน ไม่ว่าจะวัคซีนล็อตไหนก็ตาม เป็นวัคซีนของคนไทยทั้งประเทศ เป็นที่เราต้องน่าภาคภูมิใจว่าต่อไประยะที่สอง นะที่เราจะจัดหาในล็อตต่อๆไปเราก็จัดหาเพิ่มเติมในขณะที่เราผลิตวัคซีนขีดว่าของเราจะมีจำกัดอยู่มันก็มีจัดหาเพิ่มเติมให้มันเพียงพอที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนในประเทศของเราได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางฝ่ายการแพทย์ก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นั้นวัคซีนวันนี้ที่เข้ามาก็จะต้องใช้เวลาในการเตรียมการสักระยะหนึ่ง เช่นกันนะครับใช้เวลาในการเตรียมการเพื่อจะเข้าสู่การฉีดนะครับส่วนใครจะฉีดบ้างอะไรบ้างหรือฉีดก่อนฉีดหลังนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ทาง ทางกรรมการจะพิจารณาขึ้นมาแล้วก็สบคเห็นได้ความเป็นชอบไปด้วยกันเพราะเราทำงานเป็นระบบด้วยกันอย่างนี้นะครับ ก็ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคนไทยทุกคน ขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนการหรือหรือเจ้าหน้าที่ทุกอย่างที่ช่วยแก้ปัญหาของเรานี่เป็นไปตามขั้นตอนของเรานะครับอย่างไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้นะครับทุกอย่าง แน่นอนครับการทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเป็นหลายๆล้านคนมันต้องมีปัญหามีปัญหาในขั้นต้นเราต้องแก้กันต้องช่วยกันแก้ไขด้วยความเข้าใจนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับที่ได้ พิจารณาในการส่งวัคซีนล็อตแรกให้เราในเดือนนี้นะครับแล้วก็ในงวดต่อๆไปก็เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้แล้วเดิมนะครับ
การเดินทางมาถึง สุวรรณภูมิของวัคซีนจีนในวันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพอัน แน่วแน่นระหว่าง ประเทศจีนและประเทศไทยที่มีมาช้านานแล้วครับ ก็ผมก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ หน่วยงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนขอบคุณบุคลากร ของทั้งสองประเทศที่ได้สร้างคุณูปการพยายามให้วัคซีนผลิตทันและก็ส่งมาถึงประเทศไทยตามเวลาครับ ในปัจจุบันนี้ตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอยู่ในทั่วโลก ซึ่งทำให้ ทุกประเทศรวมทั้งประเทศจีนและประเทศไทยก็มีภาระหน้าที่หนักในการ รับมือโควิด สิบเก้า และฟื้นฟูเศรษฐกิจ ผมเชื่อมั่นว่า วัคซีนจีนจะมีส่วนช่วยให้ พี่น้องประชาชนไทย ในรับมือโควิด สิบเก้า ฝ่ายจีนก็ยินดีที่จะร่วมมือกับฝ่ายไทย อีกต่อไป เพื่อที่จะ เอาชนะ โรคโควิดและฟื้นฟูเศรษฐกิจพยายามจะให้รอยยิ้มคืนสู่ประเทศไทยโดยเร็วครับขอบคุณครับ
ของจริงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวท่านหยิบ หยิบไปไหนได้บ้างอ่ะ นะ อ่าโอเค อย่างเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์การสาธารณสุขนะครับอยู่ภายใต้ การควบคุมเป็นอย่างดีของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับขอให้พี่น้องประชาชนได้ได้เชื่อมั่นในระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ อย่าได้ไปฟัง ข่าวลวงเฟคนิวหรือข่าวอะไรต่างๆที่จะทำให้ท่านมีความกังวล วัคซีนถ้าไม่ดี จะไม่มีวันไปถึงตัวท่านนะครับผมขอให้ความมั่นใจกับทุกท่านแล้วก็วัคซีนก็จะมาเรื่อยๆครับวันนี้มา สองแสน โดสเดือนหน้าก็จะมาอีกเดือนเมษายนก็จะมาอีกนะครับแล้วเมื่อถึงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนวัคซีนที่เราจะผลิตอยู่ในประเทศไทยนะครับก็จะ ได้ถูกนำออกมาใช้ให้กับประชาชนอย่างแพร่หลายต่อไป
ที่ ได้ร่วมต่อสู้ด้วยกันมาทั้งสามสิบเก้าคนที่เป็นจำเลยเนี่ยนะครับ ก็ได้พูดคุยกันอยู่บ่อยๆแล้วก็พวกเราก็ทำใจได้ครับ ไม่ว่า ผลคำพิพากษาจะเป็นอย่างไรเพราะว่า ก่อนที่พวกเราจะออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย ต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ยพวกเราก็ทำใจไว้แล้วว่า เราอาจจะต้องเจอกับอะไรบ้าง พี่น้องเราที่ร่วมต่อสู้กันมา มีตั้งยี่สิบสี่คนที่ต้องเสียชีวิตไป มีตั้งเก้าร้อยกว่าคนที่บาดเจ็บสูญเสียอวัยวะ แล้วก็มีพี่น้องของเราหลายจังหวัด ถูกลงโทษจำคุก เช่นที่จังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพ ที่พัทลุงนะครับ พวกผมนี่ก็ ทำใจกันครับว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ต้องเรียนยืนยันว่าตลอดเวลาแห่ง
แกนนำทั้งหมดนะฮะก็ยี่สิบหกคน นะครับที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาก็ปรากฏว่าศาลชั้นต้นนั้นก็มีคำสั่งจำคุกอดีตแกนนำกปปส.สุเทพเทือกสุบรรณเป็นเวลาห้าปี พุทธิพงษ์บุญกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีนะครับหรือ ดี อี เอส เป็นเวลาเจ็ดปี นะครับณัฐพลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นเวลาหกปีหนึ่งเดือนสิบหกเดือน นะครับก็ตกอยู่เจ็ดปีสอง เจ็ดปีอ่าสองเดือน นะครับในขณะที่ถาวรเสเนียมรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นะครับเป็นเวลาห้าปี แล้วก็อัญชลีไพลีลักษณ์เจ๊ปองก็โดนจำคุกหนึ่งปี ทยาทีพสุวรรณจำคุกหนึ่งปีแปดเดือน สุริยะสายกตศิลานะครับก็จำคุกหนึ่งจำคุกสองปี พุทธพระพุทธอิสระจำคุกสี่ปีแปดเดือน แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองพ้นจากการเป็นรัฐมนตรี ซึ่งปรากฏว่าศาลชั้นต้นนะครับไม่ให้ทำการประกันตัว นะครับแกนนำ ทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่งเข้าเรือนจำ ถาวรเสเนียม ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าก็ยอมรับ นะครับคำพิพากษา ของศาลชั้นต้นฮะ แล้วก็จะไปเริ่มเขียนคำอุทธรณ์นะครับสำหรับถาวรเสเนียมหรือพี่ถาวรเสเนียมเนี่ยนะครับ ก็เป็นอดีตอัยการ นะครับซึ่งทั้งหมดก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวก็ส่งผลกระทบสำหรับคนที่เป็นสส คนที่เป็นรัฐมนตรี นะครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งในทันที นะครับวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ถ้าคำพิพากษาของศาลนะครับชั้นต้นครั้งนี้ ส่งผลทำให้ รัฐมนตรีทั้งหมดนะฮะต้องพ้นจากตำแหน่ง ส่วนคนที่เป็นสสนะครับก็ไม่ต้องตีความ ก็อาจจะส่งตีความได้เหมือนกับ เทพไทยเสนพงศ์แต่ก็ตามที่ผ่านมาก็คงเป็นบรรทัดฐานแล้วเมื่อมีคำพิพากษา ก็จะต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีสิ่งที่ตามมาที่เป็นกระแสข่าวตอนนี้ก็คือจะมีการปรับ คณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นอย่างน้อยสามกระทรวง หนึ่ง กระทรวงเทคโนโลยี สอง กระทรวงคมนาคม สาม กระทรวงศึกษาธิการตอนนี้สังคมก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา นะครับว่าแบบนี้จะเป็นยังไง นะศาลตัดสินยุติธรรมหรือเปล่า เดียวกันก็มีคนปล่อยข่าวว่ามีการเลื่อนคำพิพากษาออกไป นะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเรียกว่าปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์รัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญสสก็ต้องพ้นจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็การตัดสินครั้งนี้ก็การตัดสินให้กับแกนนำกปปส.ทั้งหมด ในเชิงงานสังเคราะห์ เรื่องนี้จบหรือยังยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบเพราะอะไรเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเท่านั้น นะครับตอนนี้ศาลชั้นต้นไม่ให้การประกันตัว แกนนำทั้งหมดต้องทำเรื่องไปยังศาลอุทธรณ์นะครับเพื่อทำการขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งก่อนหน้านี้กำนันสุเทพก็ยืนยันนะครับว่าจะ ยืนหยัดในแนวทางนโยบายของตนเองนะต่อไป โดยเฉพาะเรื่องราวของการปฏิรูป นะครับในเชิงงานสังเคราะห์เราได้เห็นอะไรคือยาวยังไม่จบล่ะนะว่าง่ายงานไม่จบเพราะอะไรยังมีชั้นอุทธรณ์ แล้วก็ชั้นฎีกาอีก นะครับในคดีนี้ ตามหลักที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะการล้มรัฐบาลเนี่ย ถ้าล้มและประสบความสำเร็จไม่เป็นกบฏ นะครับแต่ถ้าล้มไม่สำเร็จเป็นกบฏแน่นอน นะครับแต่คราวนี้คดีนี้แตกต่างจากคดีอื่นๆฮะ เพราะว่ามีคำพิพากษาจำคุกแกนนำทั้งหมดโดยไม่มีการรอลงอาญาเลย คนที่เป็นรัฐมนตรีก็พ้นจากตำแหน่ง คน นะครับที่เป็นสสนะครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งตำแหน่งคนเหล่านี้จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือไม่แน่นอนฮะคนเหล่านี้จงรักภักดี นะครับเป็นฝ่ายเสื้อเหลืองฝ่ายสีเหลืองฝ่ายสีฟ้าใช่ไหมใช่เป็นสัญญาณชัดเจนเพราะเคยเป็นกลุ่ม เขาเรียกว่า ของพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนทั้งนั้นเลยคนของประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยนะครับที่แล้วก็คนเสื้อเหลืองที่มารวมกันเป็นกปปส ติดคุกกันหมด หมดขวัญกำลังใจใช่ไหมใช่ นะครับหลายคนก็คงหมดกำลังใจผู้สนับสนุนก็คงหมดกำลังใจ นะครับแล้วก็แกนนำก็คงหมดกำลังใจไม่น้อยแต่จบหรือยังยังไม่จบ หุ้นส่วนจับตามองเรื่องนี้ให้ดีฮะเรื่องนี้ยังไม่จบ นะครับมันแค่ เรื่องของการเริ่มต้นเท่านั้น ในเชิงกลับกันในฝั่งของกกสที่ยังไม่จบยังมีคดีคงค้างของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมีคดีคงค้าง ของกลุ่มคนเสื้อแดง หลังจากนี้จะเป็นเรื่องคดีของกลุ่มคนเสื้อแดงฮะจะตัดสินหลังจากนี้ นะครับตอนนี้แกนนำเสื้อแดงก็คงขนลุกของขนพองฮะเพราะจะมีการพิพากษาตัดสินของคดีบุกบ้านปราเปม นะครับล็อตที่สองซึ่งล็อตต่อไปเนี่ยก็มีจตุพรพรหมพันธ์เข้าไปด้วย นะครับก่อนหน้านี้นะคดีชายชุดดำ <coughs> เห็นตัวไม่ชัด ศาลฎีกาก็พิพากษายกฟ้องชายชุดดำในบางพื้นที่และก็มีการส่งฟ้องชายชุดดำในคดีอื่นๆซึ่งคดีชายชุดดำเนี่ยมีเยอะมากที่ทำการก่อการร้ายนะแล้วก็ก่อวินาศกรรม นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนท่านผู้ชมนะตอนนี้มันแค่เริ่มต้นนะยังไม่จบ คนที่เห็น เหตุการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นม็อบล้มเจ้าม็อบสามกีบม็อบราษฎร ม็อบเยาวชนปลดแอกเห็นคำพิพากษาแบบนี้ ต้องขนลุกขนพองเลยนะครับเพราะว่าศาลตัดสินด้วยความยุติธรรม ตรงไปตรงมานะครับการตัดสินตรงไปตรงมาครั้งนี้ก็คงส่งผลกระทบทั้งทางตรงนะครับสำหรับจิตใจของแกนนำส่งผลกระทบต่อทางอ้อมทางอ้อมก็คือว่ากลุ่มคนที่กระทำความผิดทางการเมืองเป็นจำนวนมาก นะครับจะได้ทำการเข็ดหลาบแต่จะเข็ดหลาบหรือไม่ นะฮะหุ้นส่วนจับตามองให้ดีนะฮะ ว่าหลังจากนี้ ม็อบ ที่กำลังเคลื่อนไหว ที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองเห็นคำพิพากษาแบบนี้เขาจะเข็ดหลาบไหมยังคงจะมีการเคลื่อนไหวต่อไปหรือไม่ นะครับหรือว่า นะครับยังคงจะยุติละ นะฮะจับตามองให้ดีฮะเรื่องนี้เป็นหนังยาว นะครับเมื่อเกมระยะสั้นวางไว้แล้วต้องไปดูผลระยะกลางและผลระยะยาวนะครับว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายของคนที่วางไว้หรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีคนคนหนึ่งทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมอยู่เจ็ดสิบปี แบบนี้สร้างภาพไหม คนคนนี้ลงทุนดั้นด้นไปในที่ไกลๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่มีในแผนที่ ต้องเอาแผนที่มาต่อเอง ต้องนั่งรถวันละหลายๆชั่วโมง ไปตามบนถนนดินขรุขระ ฝุ่นตลบ ตกหล่ม กว่าจะถึงที่หมาย เสี่ยงขับรถลุยลำธารที่น้ำไหลเชี่ยวมากๆ ไม่รู้ว่าตรงไหนลึกตรงไหนตื้น ปีหนึ่งออกลุยน้ำย่ำโคลนไต่เขาปีละแปดเดือน อีกสี่เดือนที่เหลือก็ทำนาในบ้าน ทำวิจัยในสวน คิดค้นแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำกร่อย จราจรติดขัด คิดหาอาหารโปรตีนให้คนขาดโอกาส หาอาหารเจลให้คนเป็นมะเร็งกินได้ ทำงานไม่มีคำว่าเสาร์ ไม่มีคำว่าอาทิตย์ ทำอย่างนี้อยู่เป็นสิบสิบปี นักข่าวก็ไม่มี ยุคที่โซเชียลไม่ได้ออกไปไลฟ์สด นักข่าวหรือตำรวจยังได้กินข้าวก่อนอีก จะต้องทำงานอะไรนักหนา ข่าวในพระราชสำนักออกจริงแค่ไม่กี่นาที คุยนิดเดียวเก็บภาพได้ก็พอละมั้ง ตัดริบบิ้นฟังรายงานก็จบละ ถ้าจะแค่สร้างภาพ จำเป็นไหมที่เวลาอยู่บ้านไม่มีนักข่าวไม่มีกล้อง ต้องเปิดวิทยุสื่อสารนั่งฟังเหตุด่วนเหตุร้ายของบ้านเมือง แถมคอยให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ ทำอย่างนี้จนแก่ จำเป็นไหมต้องออกแบบเสาอากาศเพื่อรับสัญญาณวิทยุไว้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่คนทำงานในที่ไกลแสนไกล ในยุคที่โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึง อายุวัยเกษียณแล้ว ยังมาตั้งมูลนิธิเพื่อการพัฒนา จัดสรรจัดการงานคิดค้นทฤษฎีใหม่ ต้องให้คนเอาคอมพิวเตอร์มาติดที่ข้างเตียงคนไข้ เอามาทำไม ก็เอามานั่งทำงาน นั่งดูพยากรณ์อากาศ เห็นพายุใหญ่ก่อตัวในมหาสมุทร เป็นห่วงน้ำจะท่วม แต่ตัวเองกำลังจะผ่าตัดในไม่กี่ชั่วโมง ป่วยก็ป่วย ยังมานั่งคิดแก้ปัญหาให้ราษฎร มันไม่ใช่อะไรที่ใครจะมาทำกันได้ง่ายๆ คนอะไรจะสร้างภาพได้มายาวนานถึงเจ็ดสิบปี
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพ ราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน